สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอช ยู Help Universe นะครับ วันนี้เรามานำเสนอเรื่อง การแก้ไขปัญหานะครับ การแก้ไขปัญหาคืออะไร การแก้ไขปัญหาก็คือ การทำให้ปัญหานั้นคลี่คลาย หมดปัญหา หาทางออก หรือถ้าเกิดว่าแก้ปัญหาไม่ได้ ก็ช่วยลดปัญหาจากหนักเป็นเบา ซึ่งปัญหาที่ได้รับการแก้ไข และไม่ได้รับการแก้ไข ก็ย่อมแตกต่างกันไปนะครับ ปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาต่อไปเรื่อยๆ เป็นดินพอกหางหมู อาจจะขยายใหญ่โตลุกลามไป หรืออาจจะทำให้ปัญหานั้นคงที่ไปเรื่อยๆ ไม่มีระยะเวลานะครับ ส่วนปัญหาที่ได้รับการแก้ไข ก็จะทำให้ปัญหานั้นหมดไป หรืออาจจะทำให้ปัญหานั้นน้อยลง ค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆ จนทำให้ปัญหานั้นไม่สามารถมีความสำคัญได้นะครับ ถ้าหากใครมีปัญหา อยากได้รับการแก้ไข สามารถพูดคุย แชท ทางเสียง หรือทางวิดีโอคอล ปรึกษากับเราได้นะครับ ฟรีนะครับ สนใจติดต่อเราได้ที่ Facebook ค้นหาคำว่า เอช ยู Help Universe นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ